สวัสดีค่ะ ที่นี่ไร่ เปรมปรีทุ่งทานตะวันที่ลพบุรีนะคะ
น่าจะแปลงสุดท้ายแล้ว ของปีนี้
น่าจะแปลงสุดท้ายแล้วของปีนี้
ที่กำลังบาน
วิวสวยมากวิวข้างหลังอ่ะ ค่าเข้า20 บาทนะคะ คนละ20 บาท ข้างหน้าจะมีน้ำขาย น้ำผึ้งมะนาว เรายังซื้อรังผึ้งมาเลย เนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะแบบ สุดท้ายแล้วล่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทุกไร่เนี่ยคอตกหมดแล้ว เราแวะที่ไหนก็คอตกหมดแล้ว อันนี้ยังมีให้เราเห็นนะคะ ยังมีให้เราได้ถ่ายรูป เนี่ยค่ะ ช้าๆนะคะ อยู่บนรถอาจจะยุกยิกยุกยิกนิดนึงนะคะ นี่ ก็ยังเนี่ยยังมีให้เราพอถ่ายรูปอ่ะ ยังมีสวยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดอกมันแบบเนี่ย ยังไม่ออกก็มี ยังไม่บานก็มีค่ะ ยังไม่บานแปลงนี้คือเขาปลูกทีหลังมันยังบานไม่พร้อมกัน พอบานไม่พร้อมกันปุ๊บมันก็เลยแบบ ดูไม่สวยเหมือนอันที่ว่าคอตกแล้วนะคะ เนี่ยไร่เปรมปรี ไร่เปรมปรีทุ่งทานตะวันที่ลพบุรี เนี่ย อย่างเงี้ยยังมีพอให้ถ่ายยังอันนั้นอยู่เนี่ย นี่ยังเป็นดอกเขียวๆอยู่เลยค่ะ เนี่ย ถามว่ามีให้ดูไหมมีอีกนะ อีกเดือนเป็นเดือนน่ะ แต่ว่าอันอื่นคอมันก็ตกหมดละทุ่งนู้นสวยนะ แต่ว่าคอตกหมดแล้ว ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากเพื่อนๆ ดอกใหญ่เนี่ย อันนี้ยังสวยอยู่ อันนี้เริ่มละ เริ่มเหี่ยวแล้วนู่นน่ะ นู่นน่ะ อันนู้นแบบสวยมากเลยเนี่ย สวยเนี่ยดอกใหญ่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 แต่นี่คอตกหมดแล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวดอกใหญ่ๆมากๆเลย นี่นี่นี่ดู
สองดอกนี้โคตรใหญ่
ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ ดอกนี้ อันนี้เท่าหัวคนเลยอ่ะ เนี่ยมันก้มหน้าแล้วมองไม่เห็นเห็นปะ เนี่ยหัวเลยอ่ะ หัวเราเลยอ่ะอะ ดอกใหญ่เนี่ยอ๋อนี่มีหนอนด้วย ชิเมโจได ชิเมโจไดเนี่ยก้มหน้าหมดเลย ไร่นี่ก็กว้างนะคะ ค่าเข้าคนละ20 บาทเนี่ย ข้างใน แต่มันก็ยังมีสีสันอยู่ ถึงคอมจะตกแต่ก็ยังมีสีสันอยู่บ้าง คือไม่แห้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คงเป็นไร่สุดท้ายแล้วแหละ ไม่มีแล้วที่ผ่านมาก็คือ คอตกหมดละ อันนี้ก็คอตกแล้วตรงนี้ข้างนอกเราเข้าไปข้างใน แต่บอกตรงว่าดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก ค่ะ ดอกใหญ่มาก ไม่มีอะไรค่ะเนี่ย ดอกใหญ่มาก อันนึงได้เม็ดเป็น เกือบกิโลเลยมั้งเนี่ยดอกใหญ่ใหญ่จริงๆ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นดอกใหญ่อะดอกใหญ่เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยโอ้โห โอ้ใหญ่กว่าหัวเราอีก <laughs> เนี่ย นี่ นี่ดูนะคะ นี่ โอ้ ลูกค้านะโชเฟอร์ คืออยู่บนรถถ่ายตอนออกเราเข้าไปข้างในโอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆง้อเนี่ยเสียดายอ่ะเรามาดอก มันเป็นดอกหมดแล้วมันแห้งหมดแล้วเราเก็บเมล็ดแล้ว
เดี๋ยวกิน
นะคะ
น้ำผึ้งมะนาวสักแก้ว
เอา แมนแมน นี่อันนี้ยังมีดอกสวยอยู่นี่ดอกสวยอยู่เป็นบางดอกมันดอกไม่พร้อมกันเห็นไหมคะวิวข้างหลังสวยมาก ค่าเข้าคนละ20 บาทค่ะค่าดูแลสวนเขา นะคะ เพื่อนๆให้ชมแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ